โอ้โหได้ โอ้ยสอง หลบก่อน เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับ วันนี้เราจะเอาปืน เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะครับไปตะลุย ห้องวางระเบิดนะครับหรือว่าเอาไปตะลุยด่าน bomb match นั่นเองนะครับผมเนาะเอาจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบด่าน bomb match เท่าไหร่นะครับเรียกเรียกว่าเกลียดเข้าไส้เลยนะครับผม เหตุผลที่ที่ไม่ชอบเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมเป็นประเภทที่ ชอบยิงอ่ะเออชอบแบบเกิดยิงเกิดยิงอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าแบบตายแล้วไม่ค่อยเกิดจะจะไม่ค่อยเล่นแต่ถ้าเป็นไลฟ์สดอ่ะจะจะเล่นอยู่นะครับวางระเบิดก็สลับไปอ่ะ deathmatch บ้างวางระเบิดบ้างอะไรเงี้ยเออ ส่วนวันนี้เราจะเอาปืน เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด ไปตะลุยด่าน bomb match นะครับผมปืน เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด เนี่ยเป็นปืนอีกหนึ่งกระบอกที่ damage แรงมากๆนะครับผม ก็คือสี่สิบเก้าหน่วยนะครับเรียกแค่ว่าเออสองนัด ถ้าเลือดร้อยอ่ะสักสองนัดอันนี้คิดตามค่าของเอ่อตัว status ของมันที่โชว์ในเกมนะมันมันจะมีค่าที่มันไปในเกมมันจะมีเรื่องของเอ่อระยะอะไรเงี้ยมันจะมีมันจะมีอะไรที่มันลึกกว่านี้แต่เราไม่คุยนะครับคือไม่คุยมันละเอียดอืมเอาเอาง่ายๆว่ามัน คือกูไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นที่ที่ถึงขั้นต้องจะ <laughs> เอาง่ายว่าผมไม่ได้ฉลาดถึงขั้นที่จะแบบจะอธิบายได้ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นเอาเป็นว่าถ้าเราดูตาม status ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยที่อยู่นอกเกมเนี่ย มันก็คือสี่สิบเก้าหน่วยก็เอาง่ายๆว่ายิงสองนัดสามนัดก็คือเดี้ยงเดี้ยงแน่นอนซึ่งปืนเนี้ยก็จะมี damage คู่กับปืนตัวนี้เลยอ่าปืน เอส เอส สาม นะครับ ปืน เอส เอส สาม เนี่ย damage ห้าสิบเอ็ดหน่วยก็สองนัดสามนัดก็คือเดี้ยงเหมือนกันนะครับผมแต่วันนี้เราจะไม่เล่นปืนนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะเล่นเป็น เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะครับผมอันนี้ก็ผมได้มาจากการ ทำกิจกรรมนะครับซึ่งเพื่อนผมเป็นคนทำให้ก็คือได้มาฟรีนั่นเอง ได้มาฟรีเจ็ดวันนะครับผมนะครับปืนตัวนี้มีสีทองด้วยนะก็ถ้าจะให้ดีผมแนะนำว่าปืนตระกูลนี้ที่แบบว่า เอ่อ damage สี่สิบเก้าหน่วยหรือห้าสิบเอ็ดหน่วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด หรือว่าเป็นเอ่อเป็น เอส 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 สาม เนี่ยแนะนำให้ใช้ตัวย้อมแมวครับเหตุผลที่ต้องแนะนำให้ใช้ตัวย้อมแมวเนื่องจากว่ากระสุนมันเยอะกว่านะครับเพราะว่าตัวธรรมดาหรือตัว ตัวธรรมดาเนี่ยกระสุนมันน้อยยี่สิบนัดนะครับอย่างกระบอกเนี้ยไอ X ไอ เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด เนี่ยถ้าถาวรนะมันจะอยู่ที่ยี่สิบนัด แต่อันเนี้ยมันเป็นสีเงินมาเลยขึ้นมาอีกหกนัดนะครับเป็นยี่สิบหกนัดก็ถือว่ากระสุนเยอะขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับผมเนาะส่วนฉายาที่ใช้ก็จะเป็น จะเป็นฉายาโยกฉายาคุมสี่ แล้วก็ใส่เป็นฉายามีดนะครับ ถามว่าทำไมไม่ใส่ระเบิดเพราะว่าผมผมผมไม่ค่อยปาระเบิดเท่าไหร่ก็ผม ผมไม่ค่อยปาระเบิดแล้วก็ผมผมไม่ได้เล่นระเบิดสูตรอะก็เลยคือรู้สึกว่าใส่ไปก็เท่านั้นใส่เป็นมีดดีกว่าจะได้วิ่งเร็วขึ้นมาอีกหน่อยนึงเผื่อจะได้วิ่งหนีส้นตีนได้ทันอะไรอย่างเงี้ย โอเคผมเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นปืนนี้ก็หาซื้อได้นะครับในเกมนะครับ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจนะว่าเอามาขายเปล่า <laughs> เหมือนจะไม่ได้ขายนะ เหมือนจะขายเป็น เอส เอส สาม แทนนะครับผมเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็เข้าเกมกันดีกว่า เราไปเล่นด่าน bomb match เลยนะครับ ใครจะใส่หัวกระสุนดาเพิ่ม damage เนี่ยก็ ก็ใส่ได้นะ แต่ส่วนตัวผมคง คงไม่ได้ใส่นะครับผมนะ คงไม่ได้ใส่นะ คือไม่ค่อย คือผมไม่ค่อยเล่นอะไรขนาดนั้นไง ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ใส่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ไป โอเคผมตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พูดเลยว่าทีมผมนี่คือ คือยับอะ <laughs> ทีมผมนี่คือยับเลยครับผม ยับ ยับแบบยับแบบสัสๆเลยอะ อืม ยิงไม่ทัน ปืนดีดนะบอกเลย ปืนดีดมาก ก็ใครจะเล่น โอ้โห โอ้โห กระสุน อื้อหือ อะไรเหี้ยระเบิด พูดเลยว่ากูโดนโถมเพื่อน <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นวางระเบิดอะ เออ ก็เลยอาจจะสเต็ปอาจจะไม่ค่อยได้นะ ระเบิดไป กระสุนจะหมดใส่กระสุนกัน โอ้โห ได้สองตัวว่ะ โอ้โห ได้สองตัวว่ะ เมื่อกี้เรายิงได้สองตัวนะครับ ถ้ากระสุนไม่หมดก่อนนะ ผมว่าสักสามตัวนี้ได้อยู่ครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย สองตัว หืม เกือบ เกือบ ปืนมันแรง ปืนเรามันแรง พูดเลยว่าปืนเรามันแรงครับ ถ้ายิงโดนนะ แต่ตอนนี้กูไม่โดนเลยสักนัด แต่ห้าสิบกว่านัด อื้อหือ หลบก่อน หลบก่อน ปืนมันดีด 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 โอ้ยิงไม่โดนชิบหายเอ้ย มา เรามาต่อกันที่ห้องที่สองนะครับผม เราอยู่กับด่านดาวเทานะครับผม ปืนนะ ปืนมันดีนะ แต่คนเล่นอย่างผมมันกากนะ <laughs> พูดเลยนะว่า เอ่อ ปืนอะมันดี แต่คนเล่นอย่างผมมันกาก พวกคนเร็วมากเลยว่ะ น่าจะไป B แล้วเนี่ยดูทรงแล้ว โอ้โห โอ้โห
Bomb has been planted.
ตายไป ไม่ B ก็ A เนี่ย เอ้าวาง A นึกว่าวาง B ปะโถเอ้ยใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนก่อน ไม่ได้เล่นวางระเบิดนานแล้วเออมากเลยบอกเลยโคตรเออ ไม่รู้จะยิงใครวะโอเคอะจบจบ ผมไม่รู้จะยิงใครยิงนะเออมากกว่าเลย
Bomb defused.
ไม่ได้เล่นวางระเบิดแล้วแบบ ไม่ได้เล่นวางระเบิดนานแล้วสเต็ปไปไม่เป็นเลยวะ คือสเต็ปการเล่นวางระเบิดอะคือผม สเต็ปเล่นวางระเบิดกากมากเลย ต้องมีข้างบนเนี่ยอ๋อ โอ้ยแล้วปืนคุณจะจะ ยิง
Bomb has been planted.
จะยิงพวกเองโดนไหมเนี่ยปืนผมสดีซะด้วยเปลี่ยนเปลี่ยน หน้าด้านแก้เลยอ๋อ เอาไม่มาแก้เอาเอาได้นะเอาได้นะ
Bomb defused.
<laughs> หน้าด้านแก้เอาดิ ตายไป เอ้าเหลือตัวสุดท้ายเหรอ <laughs> ไปแล้วรอเหี้ยอะไรแล้ว โอ้โห โอ้โห เล่นโล่เลยเหรอ โล่เลยเหรอจ๊ะตัวเอง เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะ ไปหายโล่หาย โอ้ยสัตว์เอ้ยยิงไม่โดนชิบหาย ผมมองว่าผมเหมาะกับด่าน deathmatch มากกว่านะ <laughs> ถ้า deathmatch ที่ผมว่าผมยิงแหลกอะ ไปไปไปเลย ไปไหนแล้ววะ ผมจะเล่นเก๊ๆกังๆหน่อย เมื่อกี้เห็น ตัวหนึ่ง นะ
Bomb has been planted.
น่าจะวางบี อะไรมันไป อุ้ย กูออกไปทำไมเนี่ย โอ้โหมีคนเล่นลูกระเบิดว่ะ เขาอยู่บ้านนะเขาอยู่บ้าน ทีมแดงอยู่บ้าน โอ้โหดีนะยิงนัดสุดท้ายโดนพอดีอ่ะ โอ้โห โอ้โหหลบสิรอเหี้ยอะไรเรา ไปดิรออะไรเรา โอ้โหไม่รอดชิบหายเอ้ยเอาเรื่องอะประเด็นคือยิงไม่โดนเนี่ยโอ้ยติดติด ไปไปไปบุกเร็วบุกเร็ว เกือบตายว่ะ โอ้ยเยี่ยมแม่ง ละ อืม มือเรามันแรงอยู่แล้ว ใส่กระสุนก่อนใส่กระสุน ใครเล่นแกผิดวะ ไปเข้าไปเถอะ เอ้าไอ้เหี้ยกูตายไปแล้ววะเขานึกว่ายังอยู่ เอ้า อยู่หลังอยู่หลัง ต่อกันอีกเกมนึงอันนี้เดี๋ยวก็น่าจะสุดท้ายแล้วล่ะ <laughs> รอบที่แล้วนี่คือแบบแม่ง ตึงมากนะครับ ตึงมากตึงมากเออ ต่อให้เราจะมีปืนที่มันดีแค่ไหนเนี่ยถ้าเราเล่นไม่เป็นมันก็เท่านั้นนะครับ ซึ่งสามารถดูตัวดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับว่าปืนที่ผมถือเนี่ย มันคือปืนที่มันดีและโกงอีกหนึ่งกระบอกเลยนะครับโกงพอๆกับเอ่อ ที เจ็ดเจ็ด แต่ว่ามันจะโกงโกงแตกต่างกันอ่ะอันนี้โกงเรื่อง damage นะครับแต่ ที เจ็ดเจ็ด นี่โกงเรื่องเอ่อเรื่องระยะแล้วก็ความแม่นยำนะครับ เนี่ยไอสัตว์แตก มามา ว่าสามแยก นั่นแหละ เอาระเบิดไป
Double kill.
อยู่ไหนวะไอตัวนึงอยู่ไหนวะ โอเคโอเคโอเค น่าจะไปวางระเบิด
Triple kill.
อุ้ยตัวสุดท้ายว่ะ ไม่เอาตัวเองเขาไม่เอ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 า ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย โอ้แม่งเล่นระเบิดสูตรกัน เอาปะล่ะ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  ระเบิดไป <laughs> ได้ระเบิดได้ตัวนึง โดนโดนระเบิดสูตร เราว่ายิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน
Double kill.
ระยะนี้คุณสู้ปืนผมยากถ้าคุณยิงหัวผมไม่แตกนะ ปืนผมมันโกง มาตรงๆนี่คือระยะของมันเลยเนี่ย รัศมีของมันเลย ใครโดนมีดฟันวะ โอ้โหดู
Bomb has been planted. Triple kill.
ตายไป เหลือเหลือเหลือกี่คนวะ โอ้โห แม่งลุยเลยว่ะ กูแล้ว กูแล้ว
Bomb defused. Blue team win.
ชนะครับผม เจอใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย